เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามี การโจมตีครั้งใหญ่ในรอบสองเดือนนะแล้วก็เป็นการโจมตีที่ตอนนี้กำลังเกิดการถกเถียงอย่างหนักแล้วจะเป็นตัวเปลี่ยนทิศทางสงครามหรือไม่อย่างไร ยังดูกันอยู่นะคะเพราะว่าจุดที่ถูกโจมตีจุดหนึ่งเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเด็กที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ โรงพยาบาลเด็ก ในกรุงคีฟนะคะแล้วก็มีหมอเสียชีวิตสองคนแล้วก็เด็กได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะคะเป็นโรงพยาบาลที่ชื่อโรงพยาบาลออกมัตติด ปรากฏว่า ตอนนี้เนี่ย รัสเซียถูกประณาม เมื่อวานนายกโมดีเนี่ยเดี๋ยวค่อยขึ้นภาพนะแต่ว่าแตะไว้นิดหนึ่งก่อนนายกโมดีซึ่งไปเจอประธานาธิบดีปูตินก็พูดถึงเรื่องนี้แต่ว่า ตอนนี้มันมีข้อถกเถียงคือโรงพยาบาลเสียหายหนักมากนะคะแล้วก็เมื่อเช้าพี่นาฟังหมอที่เขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าพวกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย มันพังหมดเลย แล้ว เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยคือรักษาเด็ก ที่ ป่วยจากโรคมะเร็ง แล้วก็โรคทางโลหิตวิทยา เป็นโรงพยาบาลที่รับผ่าตัดเด็กปีละ เจ็ดพัน เคสแล้วเครื่องมือเสียหายเกือบหมดนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กๆเนี่ยที่ ต้องทุกข์จาก การมีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ก็ไม่รู้นะว่าจะได้รับการรักษาที่ มีมาตรฐานหรือคุณภาพเท่าเทียมได้จากที่ไหนถ้าเกิดโรงพยาบาลถูกทำลายนะคะ แต่ว่า รัสเซียออกมาปฏิเสธบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ขีปนาวุธที่ไปลงโรงพยาบาลออกมัตติกไม่ใช่ของรัสเซีย แต่ว่า มันเป็นเศษซากของ ขีปนาวุธจากเครื่อง สกัดหรือว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศนาซามของยูเครนที่ไปสกัดขีปนาวุธของรัสเซียแล้วมันตกลงมาถูกโรงพยาบาล แต่ยูเครนก็บอกว่าไม่จริง เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูหลักฐานของทั้งสองฝ่ายวันนี้ยูเครนงัดหลักฐานขึ้นมาบอกว่าไม่จริง เพราะว่าฉันมีหลักฐานเป็นเศษซากขีปนาวุธของรัสเซียตัวหนึ่งที่ชื่อ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วเรื่องนี้ไปถึงที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น เมื่อคืนนี้เปิดประชุมด่วนนะคะ แล้วก็ใส่กันหนักมาก ผู้แทนของ ยู เอ็น ก็คือจอยอาร์มซียานะคะรักษาการหัวหน้าฝ่ายมนุษยธรรมของสหประชาชาติบอกอย่างนี้ในที่ประชุมบอกว่า มีหลักฐานที่ highly likely ยังไม่ฟันธงแต่บอกว่า highly likely ก็คือมีโอกาสสูงมากที่ ขีปนาวุธที่ตกมาทำลายโรงพยาบาลเด็กเนี่ยจะเป็นของรัสเซียเดี๋ยวฟังเสียงก่อนค่ะ
First responders attending the scene immediately after the attack found children receiving treatment for cancer in hospital beds set up in parks and on the street, where medical workers had quickly established triage areas among the chaos, dust, and debris. These incidents are part of a deeply concerning pattern of systemic attacks harming healthcare and other civilian infrastructure across Ukraine.
ที่ประชุม ยู เอ็น เอส ซี หรือว่าคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น ซึ่งก็จะมีชาติ สมาชิกถาวร ห้า ชาตินะคะก็สหรัฐฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรจีนแล้วก็รัสเซีย จริงๆแล้วประชุมเนี่ยก็ ไม่น่าจะมีผล
So today it's not the ultrasound like
อะไรออกมาหรอก เพราะ ว่ารัสเซียเป็นสมาชิกถาวร เนี่ยจะออกมาตรการออกคำ
девять тысяч шестьсот восемьдесят второе заседание Совета Безопасности объявляется
ประณามก็ วีโต้ได้ แต่ว่า ไม่ต้องมีข้อ มติหรือว่าสรุปอะไรออกมาเนี่ยแค่เห็นบรรยากาศในที่ประชุมเนี่ยก็ปวดหัวแล้วนะเพราะว่าเมื่อสักครู่เห็น ทางตัวแทน ยู เอ็น บอกนะคะว่า โอกาสสูงมากที่เป็นจรวดขีปนาวุธของรัสเซีย ปรากฏว่า ทูตรัสเซียประจำ ยู เอ็น วาซิลีเบนนิเซียนะคะ คนนี้ก็เจอหน้ากันบ่อยในช่วงสองปีที่ผ่านมา ลุกขึ้นพูดเลยบอกว่า ไม่จริง นี่ไม่ใช่
So today it's not the ultrasound like
ขีปนาวุธของรัสเซีย
девять тысяч шестьсот восемьдесят второе заседание Совета Безопасности объявляется открытым.
นี่เป็น แผนสกปรกเป็น dirty plan ของยูเครนที่เอามาใส่ร้ายป้ายสีรัสเซียแล้วบอกด้วยว่าถ้าเกิดเป็นขีปนาวุธรัสเซียเนี่ยนะโรงพยาบาลแห่งนี้จะไม่เหลือแม้แต่ซาก เดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
И дети. В этих условиях крайне сожалеем, что в грязную пропагандистскую кампанию Киева и его сообщников оказался втянут Совет Безопасности. Хотели, хотели бы задать, понимает ли он, что если бы это был, была российская ракета, от здания бы ничего не осталось. И дети, и большинство взрослых погибли бы, они, они были бы ранены. Но судя по
แล้วตกลง เป็นขีปนาวุธของใคร เป็น ขีปนาวุธที่ จากเครื่องนาซามนะคะนาซามก็เป็นระบบป้องกันภัยอากาศที่สหรัฐส่งให้ยูเครน
So today it's not the ultrasound like
คือวิธี การทำงานของมันเนี่ยก็คือว่าถ้ามี ขีปนาวุธจาก
девять тысяч шестьсот восемьдесят второе заседание Совета Безопасности объявляется открытым.
รัสเซียยิงเข้ามาเนี่ย ไอระบบนา ซามเนี่ยมันจะมีเรดาร์เนาะตรวจจับ แล้วก็ระบบดีๆเนี่ยมันจะตรวจจับได้ตั้งแต่ อยู่ไกลๆอ่ะ
Что если бы была российская ракета,
ร้อยกิโลเมตรสองร้อยกิโลเมตรมันก็จะไปดักแล้วก็สกัดไว้ไม่ให้เข้ามาโจมตีได้แต่ว่ามันมีบางกรณีที่เศษซากเนี่ยถ้ามันเข้ามาใกล้มากเนี่ย
здание
ที่มันปะทะกัน สกัดกันเนี่ยมันจะตกลงมาได้นะคะ ทีนี้ถามว่าตกลงไอ้ที่มันทำให้โรงพยาบาล พังถล่มลงมาเนี่ยมันเป็น เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของรัสเซียหรือว่าเป็น ขีปนาวุธจากนาซามของยูเครนเองนะคะ ตอนนี้มีความพยายามพิสูจน์กัน กลุ่มหนึ่งที่พิสูจน์เรื่องนี้ก็คือ Bellingcat นะคะกลุ่มนี้เป็นใคร กลุ่มนี้เคยมีบทบาทในเรื่องของการสืบสวนตอนที่เครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่ถูกยิงตกที่แคว้นดอนเนสนะจำได้ไหมตอนนั้นที่รัสเซียกับ ยูเครนรบกันที่ดอนเนสหลังจากยึดไครเมียเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าเครื่องบินของมาเลเซียแอร์ไลน์ บินผ่านตรงนั้นอะ แล้วก็มีเครื่องยิงของรัสเซียยิงขึ้นไปโดนเครื่องบินตกลงมา คือแบบยกลำเลยนะคะตอนนั้นเสียชีวิต ซึ่งกลุ่ม Bellingcat เนี่ยก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสืบสวน ในคราวนั้นด้วยนะคะว่าตกลงเนี่ย ขีปนาวุธที่ทำให้เครื่องบินตกมันเป็นของใคร กลุ่มนี้เป็นกลุ่มนักวิจัยอิสระ เป็นผู้สืบสวนแล้วก็นักข่าวพลเมืองนะคะสืบสวน ข้อมูลจากหลายแหล่งโดยเฉพาะแหล่ง Open Source นะคะ Open Source นี่ก็เอามาจาก การเก็บรวบรวม ทั้งภาพถ่ายทางดาวเทียมแล้วก็ข้อมูลจากในพื้นที่ อย่างที่บอกเนี่ย Bellingcat เนี่ยมีชื่อเสียงจากการสืบสวนออนไลน์กรณีกลุ่มกบฏในยูเครนตะวันออก คือกลุ่มกบฏในยูเครนตะวันออกเนี่ย หนุนโดยรัสเซียนะก็เป็น เขาบอกว่าเป็นคนยูเครนแต่ว่ารัสเซียให้การสนับสนุนเพื่อที่จะแยกแคว้นโดเนสกับลูฮันส์ออกจากยูเครนก็รบกันอยู่ที่แถวๆนั้นเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นพอรบกันแล้วเนี่ยก็ทำให้เครื่องบินตกก็คือ เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด ซึ่ง งานของกลุ่มนี้เนี่ยมีหน่วยราชการในบางประเทศเนี่ยเอาไปใช้อ้างอิงในการสอบสวนด้วยนะเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถืออยู่ สำหรับการโจมตีโรงพยาบาลเด็กเนี่ยรายงานของ Bellingcat เขาระบุว่ายังไงบ้าง เขาระบุนะคะว่าขีปนาวุธที่ตกใส่โรงพยาบาลเป็นขีปนาวุธรุ่น หวยออกที่ไหน เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของรัสเซีย ไม่ใช่จรวดนำวิถี เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ แอมแรม นะคะที่ยิงมาจากนาซามซึ่งเป็นอาวุธที่ได้มาจากสหรัฐ อันนี้จาก Bellingcat นะคะ โดย Bellingcat เขาระบุว่ารูปลักษณ์ของจรวดที่ปรากฏในวิดีโอ ขณะที่โรงพยาบาลถูกโจมตีเนี่ย มันมีความคล้ายกันอยู่นะคะก็คือระหว่าง เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เนี่ยมันมีความคล้ายกันอยู่มันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันได้แต่ว่ามันมีจุดสังเกตที่สำคัญก็คือว่าขีปนาวุธที่ปรากฏในวิดีโอเนี่ยมันมีเครื่องยนต์อยู่บริเวณหางซึ่งเป็นลักษณะในการจำแนก เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ออกจาก เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสอง ยี่สิบ ก็ละเอียดปานนั้นนะคะซึ่งเบลแคทได้ระบุด้วยว่าแม้หลายฝ่ายจะบอกว่าอาจจะเป็นเพราะมุมกล้องที่ทำให้ขีปนาวุธเนี่ยมันดูคล้าย เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของรัสเซีย แต่ถ้าเกิดไปดูละเอียดลงไปก็คือภาพเศษซากและชิ้นส่วนต่างๆที่ทางการยูเครนเผยแพร่ออกมาก็บ่งชี้ว่าเป็นเศษซากของเนี่ยที่เห็นขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะยกตัวอย่างเช่นแผงสีเหลืองที่มีหมายเลข สองเก้าแปดสาม มันคืออะไร มันเป็นฝาครอบเครื่องยนต์ของ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งตรงกับคู่มือระบุลักษณะขีปนาวุธที่กองทัพยูเครนทำไว้ตั้งแต่การโจมตีอากาศรอบก่อนๆนะคะ แล้วก็ เบลลิงแคทยังทำอันนี้เพิ่มด้วย เดี๋ยวให้ดูนะคะเขาเปรียบเทียบรูปภาพแสดงให้เห็นสิ่งที่ดูเหมือนเป็นสปารองรับแล้วก็แผงเครื่องยนต์ของ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งก็เป็นตรงกับลักษณะของ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่มีการบันทึกไว้ อันนี้เป็นข้อมูลจากเบลลิงแคทนะคะก็ ใครที่บ่นพี่นาอยู่ เดี๋ยวเราคุยกันนะเดี๋ยวเราคุยกันท้ายรายการมีคนด่าฉันเยอะปะเนี่ยวันนี้ ไม่เป็นไรนะเราถือว่าเป็นเวทีของการถกเถียงแต่ขอให้ถกเถียง ด้วยเหตุผลแล้วก็ยิ่งถ้ามีหลักฐานด้วยยิ่งดีนะคะแล้วก็ใครที่สามารถจะเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาหักล้างกันก็ยิ่งดีเลยนี่นี่คือ ที่เบลลิงแคทเขาเปรียบเทียบอันนี้ ที่พี่นาบอกเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนสปารองรับแล้วก็แผงเครื่องยนต์ของ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะฮะซึ่ง มันตรงกับลักษณะ ที่ยูเครนเคยบันทึกไว้นะฮะ ทีนี้เอางี้ พี่นาขอใช้คำนี้แล้วกันเอาของ ยู เอ็น แล้วกันว่าสรุปคือตอนนี้มัน highly likely นะคะก็คือมีโอกาสสูงที่มันจะเป็น เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอาแบบนี้แล้วกันนะทีนี้ ถ้าเกิดมันเป็น เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง จริงๆเนี่ยมันจะแปลว่าอะไร ตอนพี่นาไปยูเครนสองรอบเนี่ยตอนที่อยู่ที่คีฟเนี่ย เอ่อ เรามีความรู้รู้สึกว่าเราไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่ตอนอยู่ในเมืองหลวง เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ระบบป้องกันทางอากาศของยูเครนในเมืองหลวงเนี่ยมันแน่นหนามาก ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งได้รับ นาซามก็เพิ่งเข้าไปนะแล้วก็มีไอริสทีของเยอรมนีแล้วก็มีอีก สองสาม ตัวซึ่งพี่นาจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเมืองหลวงของยูเครนเนี่ยได้รับการปกป้องแน่นหนามาก ทีนี้ เมื่อสัก หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเนี่ยออกมาบ่นดังๆว่าแบบ ระบบป้องกันทางอากาศเนี่ยมันมันเริ่มหมด แบบแบตเตอรี่ที่จะใช้ในการยิงสกัด แล้วก็บวกกับว่ารัสเซียเนี่ยใช้วิธีการโจมตีแบบใหม่ โจมยังไงก็คือใช้อาวุธหลากหลายชนิดเข้ามา ทั้งขีปนาวุธ ความเร็วเหนือเสียงระยะไกลใช้โดรนถูกๆอย่าง สาเหตุเข้ามาทีนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยอะไรเข้ามามันต้องสกัดหมด มันก็เลยเกิดความอ่อนแรงนึกออกมันถูก overwhelm อ่ะมันถูกถมถมถมเข้ามาเนี่ยแล้วกระสุนขีปนาวุธที่ยิงสกัดเนี่ยมันก็ มันก็ร่อยหลอลงแล้วก็มันเป็นช่วงที่สหรัฐเนี่ยมีปัญหากันในสภาคองเกรสที่เถียงกันถกกันอยู่หลายเดือนกว่าจะออกความช่วยเหลือทางการทหารชุดใหม่ให้กับยูเครนได้มูลค่า หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยมันก็เลยทำให้ยูเครนเนี่ย เกิดขาดตอน ในการปกป้องตัวเองนะคะ แล้ว พอพอของเนี่ยมันไปช้าเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าการคุ้มครองที่อยู่บนหัวเราอะทาง มันน้อยลงเพราะนั้นมันแปลว่าอะไรที่แต่ก่อนเนี่ย เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย ไม่น่าจะหลุดเข้ามาได้เพราะว่ามันจะถูกสกัด แต่มันหลุดเข้ามาได้แปลว่าระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนตอนนี้กำลังอ่อนแออ่อนแรงอยู่นะคะเพราะฉะนั้น เมื่อคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าสิ่งที่ที่ประชุมนาโต้ทำก่อนเลยเนี่ย ประธานาธิบดีไบเดน ในฐานะเจ้าภาพในฐานะพี่ใหญ่ของนาโต้ขึ้นมาประกาศเลยบอกว่า
Today, I'm announcing the historic donation
จะเพิ่มระบบป้องกันภัยอากาศ ให้ยูเครน
of air defense equipment for Ukraine.
โดยด่วนเลยนะคะ
The United States,
ก็นอกเหนือจากสหรัฐก็มีเยอรมนี
Germany,
อิตาลีซึ่งจะมอบระบบป้องกันภัยทาง
and Italy provide Ukraine the equipment.
อากาศชนิดยุทธศาสตร์ก็คือไว้สกัด พวกขีปนาวุธที่มันรุนแรงรุนแรงเนี่ยอีกห้า
Five additional strategic air defense systems.
ระบบให้กับยูเครนซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น Patriot นะคะ
In the coming months, the United States and our partners
อันนี้ก็ คือ
intend to provide Ukraine with thousands of additional tactical air defense systems.
เรื่อง ของเอ่อวาระของนาโต้